ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและ dealer ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราพามาดูว่านมงคลแล้วก็สมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่กำลังได้รับความนิยมมากๆในการเอาไปปลูกนะครับสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือนี่นะครับว่านรวยไม่เลิกครับคุณผู้ชมครับว่านรวยไม่เลิกนะครับเป็นไม้อิ่มน้ำนะครับคุณผู้ชมเป็นไม้อวบน้ำต้นของเขาจะอวบๆนิดนึงนะครับจะเต็มไปด้วยน้ำนี่นะครับสังเกตดูใบเขาจะอวบๆเป็นไม้ประดับแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะครับมีการนำเข้ามาจากทางแถบแอฟริกานะครับมาปลูกแล้วก็มาตั้งชื่อเป็นไม้มงคล เรียกว่าว่านรวยไม่เลิกครับว่านรวยไม่เลิกนะครับถ้าท่านใดปลูกอยู่นะครับอยากแนะนำก็สามารถแนะนำได้ครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับคุณผู้ชมครับพาดูแบบชัดๆเลยว่าลักษณะของว่านรวยไม่เลิกมีลักษณะยังไงแต่วันนี้ไม่มีดอกให้ดูนะครับต้นนี้ก็น้องมดเอาให้มาครับผมเดี๋ยวให้เขาขึ้นอีกนิดนึงผมจะขยายพันธุ์เขาครับก็คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับไม่มีขายนะครับคุณผู้ชมขอปลูกไว้แล้วก็ขยายพันธุ์ไว้เยอะๆก่อนถ้าจะขายยังไงค่อยมาถ่ายคลิปต่อไปกันครับ คุณผู้ชมครับว่านรวยไม่เลิกนะครับเป็นไม้อวบน้ำอิ่มน้ำนะครับเป็นไม้มงคลเหมาะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจคนที่ค้าขายคนที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับแล้วก็คนที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเสี่ยงดวงต่างๆค้าขายต่างๆทำธุรกิจต่างๆนะครับเขาเชื่อว่าว่านรวยไม่เลิกเป็นต้นไม้เรียกเงินนะครับยิ่งเวลาเขาออกดอกยิ่งจะเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภต่างๆเข้ามาได้อย่างดีเลยลักษณะใบของเขาก็จะเป็นด่างๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นจุดๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมโอ้กำลังจะออกดอกแล้วนี่คุณผู้ชมเห็นไหมครับอันนี้คือดอกเล็กๆของเขานะครับว่านรวยไม่เลิกนะครับสรรพคุณทางด้านสมุนไพรใครที่อยู่คอนโดนะครับอยู่บนตึกหรือว่าอยู่ในออฟฟิศแนะนำให้ปลูกต้นไม้ตัวนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ดูดซับสารพิษดูดซับอากาศที่เป็นพิษนะครับแล้วก็ทำให้อากาศในห้องเรามีออกซิเจนมีอากาศที่บริสุทธิ์ครับผมใครที่เป็นโรคปอดหรือว่าเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจแนะนำให้ปลูกไว้ในบ้านนะครับแต่ตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆเกี่ยวกับพ่อค้าแม่ขายนะครับสามารถเอาไปปลูกได้เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าสามารถเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกโชคชะตาเข้ามาหาตัวได้ใครที่ปลูกไว้หน้าบ้านก็จะเรียกลูกค้าเรียกเงินเข้าร้านได้อย่างดีครับเวลาออกดอกก็จะให้โชคเหมือนกันอันนี้น้องมดเอามาให้ต้องขอขอบคุณน้องมดมากๆครับเพราะว่าผมอยากได้มานานแล้วว่าจะไปขอซื้อนะครับขับรถผ่านแต่ก็เขาไม่ขายให้นะครับแต่ต้นนี้น้องมดเอามาให้เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ให้ต้นเขาโตๆแล้วก็แตกหน่อเยอะๆเลยครับ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถหาซื้อได้นะครับในอินเทอร์เน็ตใน Lazada ใน Shopee น่าจะมีขายนะครับแล้วก็นะครับคุณผู้ชมว่านรวยไม่เลิกเป็นไม้อวบน้ำที่ชอบแสงแดดรำไรนะครับถ้าใครปลูกก็เอาแดดรำไรแบบนี้แหละแดดไม่จัดมากแล้วก็ภาคที่เหมาะที่สุดก็เป็นภาคกลางภาคใต้นะครับถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานเวลาถึงหน้าหนาวนะครับเขาจะเหี่ยวนะครับคุณผู้ชมใบจะเหลืองเขาจะทิ้งต้นนะครับตอนนี้ก็จะไม่สวยเลยแต่ก็ถ้าเป็นหน้าฝนปกติเขาก็จะสวยนะครับแต่ถ้าใครดูแลดีหน่อยนะครับก็จะสวยงามก็จะเขียวอยู่อย่างนี้นะครับดูลักษณะใบแล้วสวยมากๆเลยใครปลูกไว้อยู่นะครับแนะนำมาได้ครับส่วนวิธีการปลูกหรือว่าคาถาต่างๆนะครับใครพอหาข้อมูลได้ลองหามาดูนะครับแต่ของผมเอาแค่ความเชื่อแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรดีกว่าครับนี่นะครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยดอกกำลังออกครับผมแสดงว่าจะมีโชคมาแล้วแต่ตัวนี้ผมจะแบ่งเอาไปปลูกไว้ในห้องนอนด้วยนะครับเอาไว้ฟอกอากาศเพราะว่ามีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจนิดนึงครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับว่านรวยไม่เลิกนะครับช่วงนี้ก็เป็นกระแสการปลูกต้นไม้ปลูกต้นว่านมงคลต่างๆนะครับโดยเฉพาะประเภทที่มีใบด่างไม่ว่าจะเป็นกล้วยด่างหรือว่าพลูด่างช่วงนี้เป็นกระแสดังมากๆคนปลูกต้นไม้ก็พลอยรวยไปด้วยเลยหรือว่าคนที่ปลูกไม้มงคลก็มีรายได้ดีมากๆเลยช่วงโควิดก็ถือว่าต้นไม้ต่างๆที่เป็นใบด่างนะครับขายดีมากๆแล้วก็ไม้มงคลแบบนี้ก็ขายดีเหมือนกันถ้าใครสนใจยังไงลองไปหาดูนะครับก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไมค์ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับกับว่านรวยไม่เลิกสวยๆของเราครับสวัสดีครับ